สวัสดีนะครับสำหรับเช้าวันพฤหัสที่ 5 พฤษภาคมนะครับในการเปิดตลาดวันที่ 2 นะครับ ในสัปดาห์นี้หลังจากที่เปิดตลาดในวันอังคารที่ผ่านมาเป็นวันแรกนะครับวันที่นี้มี3วันต่อสัป3วันที่เทรดได้ในสัปดาห์นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็เรามาดูกันนะครับใน Daily Chart นะครับเราก็พบว่า เมื่อวันอังคารเนี่ยมันเป็น Bear Doji นะครับ ก็คือมัน trigger sell signal โดยการเบรกลงจาก low ของวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าศุกร์ที่แล้วเนี่ยเป็น bear doji ซึ่งผมบอกไปว่าเป็น low to short setup นะครับในการลงมานะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็น doji เนี่ยครับ มันก็ อาจจะมี buyer นะครับที่อยู่ด้านล่างของบาร์นี้นะครับ อาจจะอยู่แถวแถวนี้ หรือว่าอาจจะมี buyer มาอยู่แถวแถวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะครับ พอลงมาเนี่ยก็ถูกซื้อกลับไปขึ้นไปปิดนะครับทำให้มันเป็น bear doji นะครับ แต่ถ้ามองโดยภาพรวมๆนะครับ ตลาดก็เป็น tight trading range นะครับ เป็น sideway นะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ รวมถึงต้นสัปดาห์นี้นะครับ ก็ confirm ว่าตลาดอยู่ใน trading range นะครับ แล้วก็เมื่อลงมาเนี่ยก็จะ disappoint bull นะครับ ขึ้นไปก็จะ disappoint ขึ้นไปก็ disappoint bull นะครับ ลงมาก็ disappoint bears นะครับ ก็คือแปลว่าลงมาก็น่าจะมีคนซื้อนะครับ ขึ้นมาก็น่าจะมีคนขายนะครับ อย่างที่ผมคาดไว้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็น bear doji 2บาร์นะครับ ตลาดก็ 50-50 นะครับ ว่า ถ้าขึ้นไปวันนี้นะครับ ก็จะเป็น second leg นะครับของอันนี้นะครับ ถ้ามองนี่เป็น leg ใหญ่ leg ที่ 1 แล้วครับ pull back นะครับ แล้วถ้าอันนี้ถือว่าเป็น fail breakout below low of วันศุกร์นะครับ ก็อาจจะมี bull bar ขึ้นมานะครับทำอีก leg หนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือวันที่ low ที่ 18 นะครับยังเป็น magnet อยู่นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เนื่องจากว่าถึงแม้มันจะเป็น bear doji แต่มันก็เป็น bear bar 2ตัวติดกันนะครับ ก็ โอกาสนะครับก็มีมากกว่าที่จะลงมาในวันนี้นะครับ แต่ว่า โอกาสที่จะลงมาเนี่ยไม่ได้เยอะ มากขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ดู strong นะครับ และอย่างหนึ่งคือ bear พยายามจะ คือ bulls เนี่ยพยายามจะทำให้มันเป็น fail breakout below low of Friday ที่ผ่านมานะครับทำให้วันนี้มีโอกาสนะครับที่จะ ดีดกลับขึ้นไปเป็น second leg อย่างที่เรียนนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมองอย่างที่บอกไม่ว่าจะขึ้นไปผมก็มอง short นะครับ หรือจะมอง short จากตรงนี้ลงมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ ถ้า short ที่ low ของ trading range นะครับ เพราะว่าถ้ามอง range เนี้ยตอนนี้อยู่ที่ low ของ trading range ก้อนนี้แล้วนะครับทำให้การ short ตรงนี้ค่อนข้างเสี่ยงที่จะ short เสร็จอาจจะโดนซื้อแล้วถูกลากขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการถ้าอยากจะ short ก็ ก็ควรจะรอดูก่อนนะครับแต่ถ้าอยากจะลองนะครับ ก็เฝ้าดู double bottom นะครับ แล้วก็ลองขึ้นไปได้นะครับสำหรับภาพรวมวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ในการเทรดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงเย็นเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ